นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิภากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา อุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปานิยา ธรรมาสังกิเลตสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลตสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลตาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาลาธรรมาอวิตากวิจาลมาตาธรรมาอวิตากาวิจาลาธรรมาปีติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตาปาธรรมาภาวนายปหาตาปาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาปาธรรมาทัสเนนะปหาตาปเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตตาธรรมามหาคตาธรรมาอาปมานาธรรมาปริตตารมนาธรรมามหาคตารมนาธรรมา อัปปมานารัมมนาธัมมา หีนาธัมมา มัชฌิมาธัมมา ปณีตาธัมมา มิจฉาตนิยตาสัมมาสัมมาตนิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา มาคาลมนาธัมมา มาคาเหตุกาธัมมา มาคาธิปติโนธัมมา อุปันนาธัมมา อนุปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา อตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อตีตารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อตีตารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อาชาตาธัมมา พหิทาธัมมา อาชาตพหิทาธัมมา อาชาตารัมมนาธัมมา พหิทารัมมนาธัมมา อาชาตพหิทารัมมนาธัมมา สนิทาสนาสาปฏิฆาธัมมา อนิทาสนาสาปฏิฆาธัมมา อนิทาสนาปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อาลัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย เวคตปัจจโย อเวคตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังวุปัสสโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปจิตังตุมัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนารโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทากินังทาชาปุเพกตมนุสลังนะหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตังเปตานมาทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโกทากินาตินาสังคามิสุปฏิทิตาติกรตังอิตายาสถานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาพลันจะปีกูนามนุปฏินางตุเมหิปุญญังบาสุตังอนาปกันติภวตุสาปมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนะสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลาขันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้นขอให้ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโลกุตตรธรรม9ในทันที ถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้อาภัพอยู่ยังต้องท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ได้รับพยากรณ์แด่พระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ถึงฐานะแห่งความอาภัพ18อย่างข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้าพึงยินดีในการรักษาศีลไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้าพึงเว้นจากเปลือกตมเก่าคือกามข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่วพึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงามไม่พึงคบมิตรชั่วพึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณคือศรัทธาสติหิริโอตตัปปะความเพียรและขันติพึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ไม่เป็นคนเขลาคนหลงงมงายขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญเป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถธรรมขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมที่ควรรู้ดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้นความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้าที่เป็นกุศลขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อคุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆภพเมื่อใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเคลื่อนพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลกเมื่อนั้นขอให้พระเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ได้เพศบริสุทธิ์ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นคนรักศีลมีศีลทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดาขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวกตรัสรู้ได้พลัน กระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลอันเลิศอันประกอบด้วยธรรมมีวิชาเป็นต้นถ้าพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัตยาธิฐานด้วยอานิสงส์ผลแห่งบุญที่ได้บำเพ็ญแล้วในครั้งนี้มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา จงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอย่างใดพ้นจากวัฏฏะทุกข์ได้ขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นตามธรรมทั้งหลายของพระองค์ในกาลอันควรด้วยแม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ได้คบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐมีกรรมสัมพันธ์ที่ดีได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรและเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไปมีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมและประพฤติธรรมจนเป็นปัจจัยให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไปจนถึงพระนิพพานในกาลอันควรด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้มีพระคุณทั้งปวงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีรู้ก่อนก็ดีไม่รู้ก่อนก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีต่อหน้ากันก็ดีลับหลังกันก็ดีขอผู้มีพระคุณทั้งปวงจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสำรวมระวังต่อไปอย่าได้มีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้สร้างแต่ความดีสร้างบารมีของตนให้พ้นภัยพานรู้ล่วงบ่วงมารในปัจจุบันชาติด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ